สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ มาแนะนำอาชีพนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ มาเรียนด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้มีโปร สามพันเก้าร้อย มาเรียนได้สองคนสองสูตรนะคะ แป้งสดแล้วก็แป้งหมักมาลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เป็นฝีมือของลูกศิษย์นะคะ อ่านี่ฝีมือของลูกศิษย์นะคะอ่าสวย ไปปรับปรุงอีกหน่อยนะลูกนะ อีกนิดเดียวก็โอเคละนะ แบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะคะนี่นะคะ มาสอนได้ทำตัวที่ตัวเองนะคะ อ่าสอนปรับไฟนะคะ สอนหยอดนะคะ ใส่ไส้ใส่ครีมนะคะ อ่าไหนดูตัวนี้ลูก ฟูไหมไหนดูสิ อ่าแป้งฟูไหมอ่ะไม่ลองเปิดไอ้ใกล้ๆหน่อยลูก อ่า นี่กำลังฟูเนาะยังไม่สุก โอเค ปิดฝาต่อนะลูกนะ ที่นี่จะสอนทุกอย่างนะคะ สอนปรับไฟด้วย มาจากที่ไหนนะลูก
มาจาก อ่า อยุธยาค่ะ
อ๋อ มาจากอยุธยานั่นเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ค้าขายอะไร จะเอาตัวนี้ไปค้าขายเนาะ เป็นไงขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่า รสชาติเป็นไงบ้างลูก
อ่านุ่มหวานอร่อยค่ะ
อ่า นุ่มหวานหอมอร่อยเนาะ อ่า ถูกใจไหม
ค่ะ
อ่า กำไรดีเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ต้นทุนที่กองกองเนี่ยนะคะ แป้งสองหม้อนะลูกเนาะ แป้งสองหม้อหมดยัง ยังไม่หมดอ่า
ยังค่ะ
ยังไม่หมดนะ แป้งสองหม้อนะคะ อ่า ที่ตีๆกันนะคะ ค่ะ ตอนใส่ไส้ขีครีมทุกอย่างเลยนะคะ อ่า สอนทำด้วยตัวเองนะคะ สนใจมีอาชีพติดตัวก็ทักเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า สี่ สอง สี่ หก หนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี เก้าเก้า เอ เอ็ม พี เอ ไอ เปิดบ้านสอนให้นะคะ อยู่ที่ซอยวัชรพลนะคะ อ่า อ่า ซอยวัชรพล อ่า อ่า เขตอะไรนะ เขตท่าแรงนะคะ บางเขนนะคะ กรุงเทพนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาจะได้มีอาชีพติดตัวกันนะคะ สอนทุกอย่างเลยนะคะ สอนจนเป็นนะคะ อ่า สอนควักสอนทำเองเลยนะคะ อ่า ขอบคุณมากนะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ